นกสินจัยจะไม่ทน ล่าสุดโพสต์ไอจีสตอรี่แบบนี้ ออกมาเคลื่อนไหวแล้วกับประเด็นการเมืองของม็อบราษฎรที่ชูสามข้อเรียกร้อง ได้แก่ หนึ่ง พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาให้ลาออก สอง รัฐสภาต้องเปิดประชุมวิสามัญทันที เพื่อรับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน และ สาม ปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ให้อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญตามระบอบประชาธิปไตย โดยล่าสุดนักแสดงชื่อดังอย่างนกสินจัยเปล่งพานิชหลังจากเงียบมานานก็ออกมาโพสต์ภาพสัญลักษณ์การทำไขว้นิ้วมือเป็นรูปหัวใจ ผืนภาพสีเหลือง พร้อมติดแฮชแท็กว่า พร้อมแล้วใช่ไหม ปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ อนุชนรักชาติศาสตร์กษัตริย์ ราษฎรไทยใต้ร่มพระบารมี เรารักสถาบันพระมหากษัตริย์ เรารักพระเจ้าอยู่หัว สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ใต้ร่มพระบารมี